โอ้ยเจอแล้ว
เนี่ยใครจะเป็นคนขับโบตกนะ ได้เกิดโดน เกิดจะโดน
ไม่โดนหรอกแฟนคลับก็ยังหัวเราะ
ตอนเริ่มถ่ายกับ
ของเรา
Happy birthday มาก่อนมาที่โอ ตอนนี้เลยเหรอ
เขียนชื่อพี่โอคนเดียวชื่ออย่างเดียวเพราะโบเซ็นหมดแล้ว
เอาช่วย
มานุ่น
รวมของรวม พี่โอใช่ไหมพี่โอ
ซุ่มมาตามห้า
อ๋อพี่โอที่ตลกตลกใช่ไหม
เขารู้กันหมดเลยเขาเนี่ย
คุณตามห้ารู้กันหมดพี่เขาคุยคนเดียวใช่ป่ะ
หมดเลย
ในพันทิปอ่ะพี่เขาคุยคนเดียวอ่ะ อยู่ในพันทิปคุยคนเดียว มาเก็บให้
นี่แสดงว่าโอเป็นไรอ่ะ
คุยคนเดียวอ่ะ
เป็นคนล่าเริง
มาซุ่มตามผ้าหรือมาซุ่มตามอะไร
กระทู้เล่นไง
ปั่นกระทู้
บ้านจะ
แต่กระทู้เร็วมากอ่ะ ตามไม่ทัน
แต่ไปดาวไหนไม่รู้
ตั้งใจไม่ทัน
เลยค่ะพูด
เงียบมาก
ยืนเงียบ
เหมือนกันแต่ไม่เป็นเหมือนกัน
วันนั้นอยู่กับ
ไม่ต้องกลัวแล้วข้างหลังดังกว่า
คนมั้งอยู่กับใครสองคนแม่
แต่ไม่ได้ อันนี้ออกมาแล้ว
200แล้วตายแล้วทำอะไรไม่ทันเลยทำอะไรหรอทำอะไรดี
ก็พับมา
เออช่วยยังชั่ว
ขอบคุณทุกคนนะคะกลับบ้านดี พี่โบนี่ขอยืมปากกาอีกรอบเลยอ่อน
เฮ้ยไปเอามาจากไหน
แหม
ทำเป็นไม่คุ้น
รู้ไงเลยทัก
อ่าน
ไงล่ะ
ที่เขียน
โดนจะเล่นเขาแต่โดน
เป็นอะไรกับพี่หนิงคะ
พี่หนิงไหน
พี่หนิงสมุทรสาครเก็ต
คนไหนอ่ะ
ช่วยเก็บด้วย
นะคะ
EFC
บ๊ายบายทุกคน take care
พี่โบแอมป๋องบัวฝากบอกว่ารักนะเจ๊กเจี๊ยก
รักนะจิ๊กเจี๊ยบ
คนฝากให้หอมแก้ม
โอ้ย
พี่กวางฝากความคิดถึงมาด้วยจะบอกให้
ฝากหอมแก้ม
มีคนฝากเยอะมาก
มีฝากหอมแก้มด้วยอ่ะ พี่โอ
พี่โอฝากใครหอมแก้มฝากลี
ถ่ายไม่ทัน
ลีเหรอ
พี่หนิงระยองฝากมากอดด้วยเหอะ ไม่เอาไม่กอด
แก้มฟ้าแทนได้
หอมมาแทนได้ไหมล่ะ
แก้มฟ้าแทนดีกว่า
ว่าช่วงนี้งด
งดก่อนงดหอม
งดก่อนงดหอม
งดสัมผัสใดๆทั้งสิ้น
แต่ว่าคือไม่เป็นไข้หวัดก็หอมไม่ได้อยู่ดี
โอ้
แต่นิ้วนึง
ช้อปปิ้งเร็วศิลปินไปแล้วไปช้อปปิ้ง